สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Monster Hunter Wilds นะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็ผมจะพาไปทำ side mission เป็น mission หนึ่งนะครับ ที่ มันจะมีให้เรา ทำตอนที่เรา มีช่วงที่ให้ฝึกตกปลานะครับ แล้วผมก็ ดันไปกดรับ quest แล้วก็หาปลาไม่เจอครับ วันนี้คลิปนี้เราจะพาไป หาปลาที่ว่านะครับ ก็เดี๋ยวเริ่ม quest กันเลยนะครับ เดี๋ยวออกก่อน quest ที่ว่าก็ครับก็คือ quest Side Mission Seeking the Golden Fish นะครับ เป็น waypoint ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือ คำอธิบายคือ Catch the Golden Fish นะครับ แล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับ เป็นคำอธิบายกว้างๆนะครับ ก็ far from the light of the sun ก็คืออยู่ในที่มืด ซึ่งจากที่ดูข้อมูลมาคืออยู่ในถ้ำนะครับ
Hello.
เดี๋ยว ผมจะทำ quest นี้นะฮะ ไป โอเค เราดู map นะครับ map เนี่ย สมมติเราดู world map นะครับ มันจะอยู่ใน map เดียวกับที่เรารับ quest เลยครับ ก็คือ Scarlet Forest นะครับ map นี้เลย Scarlet Forest ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมือง ตัว base camp นะครับ ตามที่ผมดูข้อมูลมา มันจะอยู่ที่ map เบอร์ 8 นะครับ อยู่ในซอก
Hello.
ข้างในนี่นะฮะ เดี๋ยวเราย้ายไปที่ area 8 เลยให้กัน โอเค นี่เราก็ ควรจะ mark นะครับ ผม mark อันนี้แล้วกัน เนี่ย มันจะต้องไปทางเนี้ย แล้วเข้าไปในซอกเนี่ยครับ ผม mark นี่แล้วกัน ไป
I'll ride with you.
อันนี้มาเพื่อทำ quest โดยตรงครับ ผมไม่เก็บเลยเลย ไป เฮ้ย ขอโทษครับ ขออนุญาตแวะนิดนึง ไปต่อ เงียบเลยอะ
So many butterflies. It's gotta be safe.
เงียบเลยอะ เออ นั่นแมวเรา จะต้องโดนตีแตกไปแล้วนะครับ นี่ใครเอ่ย โอเค เราจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย เอาทางขึ้นตรงนี้ ไม่มีอะไรไปเดินต่อ โอเคครับจากที่เห็นเนี่ยก็คือ เขาให้มาตรงนี้ แต่ดูยังไงมีปลาทองนี่เหรอปลาทอง โอเคครับเดี๋ยวเราลองตกปลาเลย เดี๋ยวดูกัน โอเค เลือกคันเบ็ดนะครับแล้วก็กด E จากนั้นเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนเป็น Golden Mark Head นะครับ เราก็เล็งไปเลย ไม่ใช่ใกล้ไป ตรงกลางหน่อยโอเค ได้แล้วนะครับ
Fishing's all patience.
ไม่ได้เอาใหม่
I think there are places in this forest that only Sacred can get to.
It's worth investigating.
ดูนะครับว่าได้ป่ะ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า
Time for a true master angler to shine!
ไม่ใช่อ่ะนี่มันอโรวาน่า ทำไม ทำไม
Yeah.
เราได้แล้วนะครับ Golden fish นะครับก็ สำหรับ คลิปนี้เนี่ยก็คือ มาเพื่อทำสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย นะครับ ก็ เพื่อคลายข้อสงสัยแล้วก็เข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ย น่าจะ หา วิธีการทำ quest ไม่ใช่ดิทำ mission เนี่ย นะครับให้ผ่าน โอเคเราก็จะ กลับไปที่เมืองนะครับ กันนะกดไม่ได้เหรอ กด map ไม่ได้อะอ๋อโอเค แล้วก่อนนะ ไปที่ไหนอะ ไม่ใช่อันนี้อะ ไปที่ base camp หรือเปล่า เรากลับไปครับก่อนปาเซเวลกันนะครับไป กลับมาแล้ว นี่ใครเอ่ย ไม่ใช่ report to กัญญานะครับเราต้องหากัญญานะครับ กัญญาอยู่ไหน กัญญาอยู่นี่
Welcome back. Did you know they may not serve much other getting good use of your cat for each.
ครับ Mission complete นะครับ โอเค Take all โอเคครับสำหรับ Side Mission นะครับ จับ Golden Fish ก็มีเพียงเท่านี้ นะครับเดี๋ยวมี quest ไหนที่มัน หายากๆแล้วผมติดแล้วผมคิดว่าจะมีประโยชน์เดี๋ยวเอามา อัดทำคลิปใหม่นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม